สวัสดีจ้า เราชื่อหนิง เรามีเรื่องปัญหาการท้องผูกของเรามาเล่าให้ฟัง ใครที่เป็นเหมือนเรารับรองว่าต้องแก้ปัญหาวิธีเดียวกันนี้แน่เลยก็คือหาของเปรี้ยวๆ มากินระบาย ไม่ขับถ่ายวันสองวันมันอึดอัดจริงไหมมะม่วงเบาเนี่ยแหละช่วยได้ดีที่สุดตื่นขึ้นมารับรองว่าโล่งเกลี้ยงท้องเบาตัวสบายแน่ๆวิธีนี้เราทำบ่อยมากจนแฟนเราไม่ค่อยเห็นด้วยเลยเขาจึงไปหาตัวช่วยมาแทนและทุกครั้งที่เราทำแบบนี้กินทีไรนะแฟนเราต้องเข้ามาวุ่นวายทุกทีเลย อ้างว่าไม่ดีต่อท้องบ้างละเพราะหลายครั้งเนี่ยตอนเช้าขึ้นมาจะปวดท้องบิดแบบไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันทรมานมากๆเลยอ่ะแฟนเราก็แอบเป็นห่วงอยู่ห่างๆไปหาวิธีสารพัดทั้ง search อินเทอร์เน็ตทั้งไปหาไฟเบอร์หลายยี่ห้อมาให้กินก็ไม่เคยได้ผลเลย นี่มันเป็นปัญหาระดับชาติของเราเลยนะ ซึ่งเราเป็นคนที่ท้องผูกมากๆ ใครเป็นเหมือนเราบ้าง ก็กินมะม่วงมันซะเลย นี่แหละง่ายสุดต้องเป็นมะม่วงเบาแบบนี้ด้วยนะ แล้วหายากด้วยนะ แอบกระซิบเลยว่าเราลองมาหลายยี่ห้อมากสำหรับไฟเบอร์แต่มันไม่ได้ผล
เนี่ย
ไฟเบอร์แม่มด ช่วยระบบการขับถ่าย ดีมากรู้ไหม
กินอันนี้เหรอแล้วถ่ายเลยเหรอ
ใช่ ใช่
ขอวันนี้เลยนะเพราะไม่ไหวแล้ว
คือ ใช่
ไม่ไหวแล้วเหมือนกันไฟเบอร์
ใช่ไฟเบอร์พรีไบโอติก
แม่มด อันนี้
ถูกต้องครับ
ไม่ต้องกินมะม่วง
ไม่ต้องแล้ว
ขับถ่ายง่าย
ง่าย
ชัวร์
ชัวร์เช้ามารู้เรื่องเลยครับ
โอเค ขอบคุณนะคะ
ครับ
งั้นยกให้เลย
โอเค
เอาไปเลย
ได้ผลอย่างไรเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะว่าจะปวดบิดและออกเกลี้ยงหมดจดไหม ลองมาหลายยี่ห้อแล้วถ้าตัวนี้ดีจริงๆเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะว่าหาซื้อได้ที่ไหนจ้ะ